แล้วมีสองตัวเนี่ย
ไม่ต้องฆ่าก็ได้นะผมปลุกให้
มีสองตัวเนี่ย
โคก็
เขาทำงานเขารู้เรื่อง
ยิ่งใหญ่
ไม่กูเนี่ยโดนเตะรัวๆ
ต้องต่อเลือดมันจนเกินครึ่งอะ
กูโดนเตะรัวๆสามตัวเนี่ยแล้ว
แกสามตัวเอาดีๆดีเร็วๆจะยิงแล้วนะ
ไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ยเหลือเลือดแม่งเหลือ40
กูก็จะว่าจะตายเพราะ Cloaker เนี่ยแหละ
เลือดแม่งเหลือแค่40เองอ่ะเจ๊ปลุกหน่อยดี
กำลังไป
ขอนะปลุกไกลๆได้ไหมแล้วผมขออีกรอบ
อ้าว
บอกว่าเลือดเหลือ40เอ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เหยื่อเยอะเหยื่อเยอะ เฮ้ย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  อันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ใช่อ่ะโอ้
ยังอีก
ไอ้แบบ
โหล้มกันรัวๆไม่
ยัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้วมึงต้องยิงกันเหรอเนาะ
ขอยิงตัวเถอะ
กูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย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 เอายิงมั่วเลยกู
โดนไฟช็อตเนี่ย โอ้สองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
เนี่ยแบบไม่ให้เพื่อนยิงคนเรามันก็อย่างเงี้ย
โคเกอร์